แก้วเดียวก็นอนไม่หลับเลย
อืม วันหลังไปจะไปลองบ้าง ยังไม่
พี่ไม่เคยลองหรอ
ยังไม่เคยลองเลย
อ้วน
อืม
มันอ้วนมากก็เลยแบบหยุด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชันชายพูดไทยนะคะนี่คือมินค่ะแล้วก็เป็นคนเวียดนามกำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณ4 ปีครึ่งนะคะสำหรับช่อง YouTube นี้มินอยากพูดภาษาไทยเพราะว่าอยากฝึกภาษาไทยอะค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันกับเพื่อนที่ทำงานของมินนะคะเกี่ยวกับเรื่อง behavior สำหรับการกินคาเฟ่ที่เวียดนามกับไทยนะคะขอให้ทุกคนดูวิดีโอ อะไรนะสนุกเหรอ ขอให้ทุกคนดูวิดีโอสนุกนะคะโอเคค่ะมาคุยกันในวิดีโอวันนี้ดีกว่า เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจลค่ะคนไทยพูดไทยค่ะ
ยังไม่ได้บอกว่าแนะนำเลย
อ้าวเหรอ
โอเคได้แล้วก็พี่เจลเป็นเพื่อนที่ทำงานของมีนนะคะจริงๆพี่สาวที่ทำงานหรือว่าเพื่อนที่ทำงาน
ค่ะ พี่สาวพี่สาว
พี่สาวที่ทำงาน โอเคเดี๋ยววันนี้เหมือนที่มินบอกอะค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องการกินคาเฟ่ที่ไทยกับที่เวียดนามมันมีอะไรสนใจไหมมันต่างกันหรือว่ามันมีอะไรเหมือนกันเนาะ
อืมได้เลย
อ๋อก็คือสองคนชอบกินคาเฟ่ด้วย
ชอบกินเหมือนกันกลางวันก็คือเราจะไปหาร้านกาแฟแถวแถวออฟฟิศร้านไหนอร่อยเปิดใหม่ก็จะไปลองกันค่ะ
อืม เราจะล้อมกับคาเฟ่ที่เป็น traditional ก่อนเนาะ
โอเค ถ้าพูดถึงกาแฟไทยค่ะก็จะมี กาแฟดำ มีโอเลี้ยง
อืม
ถ้าไม่นับรวมแบบอเมริกาโน่หรือร้านคาเฟ่ทั่วไปที่ขายกาแฟนะคะเหมือนแบบถ้าเราไปร้านแบบอากงอาม่าสมัยก่อนเนาะจะมีโอเลี้ยงแน่ๆแหละถามว่าโอเลี้ยงกับกาแฟดำต่างกันยังไง
อืม อืม อืมอยากถาม
ไปศึกษามา
<laughs> อยากถามเหมือนกัน
ไปศึกษามา <laughs> ก็คือกาแฟดำอ่ะก็คือเป็นกาแฟล้วนเลยเหมือนอเมริกาโน่ทั่วไปตามร้านคาเฟ่ที่หาซื้อกินได้
อืม
แต่ว่าโอเลี้ยงอะค่ะมันจะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วบดผสมกับเมล็ดธัญพืชเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบกินโอเลี้ยงเข้าไปเราก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนคาราเมลหรือธัญพืชอื่นๆผสมรวมเข้าไปด้วย
อืม อ๋อชอบมันไม่ใช่คาเฟ่ที่เป็นแบบ
อืม
authentic ของแบบหมายถึงว่ามีอันอื่นด้วยไม่ใช่แค่กาแฟอย่างเดียว
ใช่ คือตอนแรกอะเขาก็เข้าใจว่าแบบเออมันก็คือกาแฟเนอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง แต่พอดีลองไป research มาเนอะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นโอเลี้ยงอะมันก็จะมีเหมือนแบบ
อืม
เมล็ดธัญพืชอื่นผสมเข้าไปด้วย เพราะว่าสมัยก่อนอะเราไม่ได้แบบมีกาแฟผลิตเองเยอะเพราะฉะนั้นเพื่อแบบลด
อืม อืม
cost เขาก็จะเอาธัญพืชอื่นๆอะมาบดผสมรวมกันแล้วก็ชงเข้าไป แต่ปัจจุบันประเทศไทยก็ยังมีนะคะโอเลี้ยงแต่ก็แล้วแต่คนชอบ
อืม อืมอืม
เพราะว่าคาเฟ่มันก็เปิดหลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมล็ดกาแฟที่นำเข้ามาก็จะมีเยอะมากขึ้นเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไทยเองเนี่ยก็ผลิตกาแฟเองได้ด้วย
อืม
ภาคเหนือภาคใต้อย่างเงี้ย
อืม ถ้าเป็นคาเฟ่ที่เป็น traditional ของเวียดนามทุกคนอาจจะรู้มันคือคาเฟ่ดำของเวียดนามก็อีกอันหนึ่งก็คือกาแฟเสือดาที่เป็นคาเฟ่กับ condensed milk มันมีตั้งแต่แบบอดีตเลยแล้วก็มันถึงวันนี้ทุกคนยังกินอยู่ว่าที่เวียดนาม behavior สำหรับการกินกาแฟตอนนี้มันยังอยู่กับ untraditional นั้นมากคือจริงๆก็มีร้านที่เป็นอเมริกาโน่หรือว่าแบบคาปูชิโน่แบบอันที่
อืม
western อะใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนเวียดนามยังกินคาเฟ่ของตัวเอง เยอะก็คือพวกคาเฟ่โรบัสตาค่ะ
อืม
มันจะแรงกว่ามันจะแบบหอมกว่ามันจะแบบกินหนึ่งแก้วก็แบบตื่นทั้งวันเลย
อืม จริงๆคนไทยอะก็หลากหลายเพราะว่า กาแฟที่แบบสมัยใหม่ตามคาเฟ่ก็มีใช่ไหมแต่ก็จะมีเมื่อกี้จะบอกว่าอะไรลืม
อืม
ไม่พอตอนมินพูดใช่ไหมก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะพูดอันเนี้ยอ้าวลืมเฉยเลยอ๋อชาไทย
อืม
ใช่ก็คือนอกจากกาแฟที่คนชอบกินคนไทยก็ชอบกินชาไทยไทยทีสีเหลืองๆส้มๆที่หลายๆคนรู้จักกันอันนั้นก็
อืม อืมอืมอืม ชาตรามือใช่ไหมคะ
ชาตามือยี่ห้อนั้นก็ popular เหมือนเช่นกันค่ะ
ใช่ popular มากๆคือเหมือนนักท่องเที่ยวที่เป็นคนเวียดนามใช่ไหมคะมาเที่ยวที่ไทยอะเขารู้แค่ชาไทย
อืม
มีบางคนที่ไม่เคยกินคาเฟ่ไทยด้วยนะเพราะว่าแบบเหมือนชาไทยมันดังมากๆแล้วก็คนแบบติดชาไทยมาก
อืม
อืมที่เวียดนามจริงๆก็มีชาด้วยมันก็เป็นสองล้วงเนาะเป็น
อะไรสองล้วง ล้วงอะไรกันคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าสองอย่าง
สองอย่าง
ที่เป็นแบบtraditional ชาที่เป็น traditional ที่พ่อแม่หนูกินแบบเหมือนใช้ใน teapot อะแล้วก็แบบ
อืมชง
กินเหมือนใช่เหมือนจีนอะไรอย่างนั้นก็
อ่าอ้าวเมืองไทยก็มีค่ะ
ใช่พ่อแม่หนูกินทุกวันทุกเช้าเลยเวลากินคาเฟ่เสร็จก็กินอันนั้นก็กินชานั้นอืม
กินสองอย่างเลยเหรอ double คาเฟอีนเลยโอเค
ใช่ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเวียดนามก็ไม่ต้องกลัวคาเฟอีน <laughs> หวังว่าแบบ
เติบโตมากับคาเฟอีนค่ะโอเค
ใช่ใช่ตอนนี้เขามีอีกหนึ่งสายที่เป็นแบบชาแต่เป็นชาที่แบบ รุ่นใหม่เขากินได้ไม่ได้แบบ
อ๋อ
แข็งไม่ได้เข้มไม่ได้เข้มไม่ได้เข้มมากก็คือพวกชานมหรือว่าชาที่เป็นชาเขียวอะไรอย่างนั้นชาโอหลง
ไม่ได้เข้ม ชาเขียว ชาเขียว
ชาเขียว โอเคค่ะชาเขียว ชาเขียว
เออเขียว
เขียว
อืม
อืมทุกคนเห็นไหม ชีวิตมินที่ทำงาน โอเคชาเขียวเนาะก็กินกับไข่มุกอะไรอย่างนั้นในร้านชานมใช่
ชานมไข่มุก
เหมือนที่เวียดนามถ้าเป็น chain ชาดังสุดก็คือฟุกลอมก็คือ ถ้าทุกคนไปเที่ยวที่เวียดนามอาจจะเห็นเยอะมากแบบ chain ของเขาอยู่ทั่วประเทศเป็นชาฟุกลอมที่เป็น favorite ของมินด้วยที่มินกินเวลากลับเวียดนามต้องกิน2แก้วต่อวันแต่ถ้ากินเยอะคนที่แบบไม่ได้แบบกินคาเฟอีนเยอะนะคะก็นอนไม่หลับเลยนะแก้วเดียวก็นอนไม่หลับเลย
อือหือ โอเค อืม วันหลังไปจะไปลองบ้าง ยังไม่
พี่ไม่เคยลองเหรอ
ยังไม่เคยลองเลย
ไม่ได้แล้วพี่ต้องลอง <laughs> ข้างหน้านะ
โอเค
โอเคที่ไทยพี่จะแบบ
พี่เหรอไม่ได้มี specific ว่าจะต้อง
อืม
ยี่ห้ออะไรเพราะว่าด้วยความเป็นคนชอบลอง
อืม
ชอบเหมือนแบบลอง taste note ใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็จะไปแบบ hopping ไปลองหลายๆร้าน
อืมแต่อันนั้นคือแบบแนวที่เป็น
อืมแต่
specialty coffee ใช่ไหมอืม่
ใช่ ใช
ก็คือเราจะมีแบบกาแฟที่เป็นโบราณแล้วก็กาแฟอีกหนึ่งอันที่เป็นสายใหม่ๆก็คืออัน
ใช่
specialty นั้นอืม
อืมประมาณนี้
อืม
ชอบแบบไปลองที่แบบเป็นอเมริกาโน่เนอะกินเข้าไปก็คือแบบเราจะได้กลิ่น
อืม
taste note ใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาเราไปร้าน
อื ม
specialty ที่เขาจะเหมือนแบบมี list ให้ดูว่ามีเม็ดกาแฟอะไรใหม่มาจะมี taste note อะไรเราก็จะไปลองที่เรายังไม่เคยลอง
หรือว่ามีบาริสต้าที่รอรอรอ
ใช่เราก็จะเข้าไปดู
<laughs> ดูอะไร
<laughs> ดูกาแฟ
โอเค คิดว่าไปดูบาริสต้า
อ๋อดูกาแฟไม่ได้นะเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวแฟนเห็น
โอเค ที่เวียดนามอัน เออ จริงๆเขาก็มีพวก specialty นั้นแต่คือรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ develop เยอะมากที่เวียดนามค่ะ
อืม
ที่เวียดนามคนเวียดนามยัง prefer กินคาเฟ่เสือดาที่หนูบอกอะอัน
อืม
ที่เป็นคาเฟ่กับ condensed milk อันนั้นยังแบบ ดังอยู่ที่เวียดนามอีกเหตุผลหนึ่งก็คือแบบคาเฟ่พวกที่เป็น specialty มันสูงราคาสูงมาก
อืม
ใช่สูงอย่างเช่นอะอันคาเฟ่ traditional อันมันจะประมาณ50บาท ถ้าเปรียบเทียบประมาณ 50บาทแต่คืออัน
ค่ะ
specialty อาจจะเป็นแบบ150บาทเหมือน Starbucks อะไรอย่างนั้นอืม
อืมแต่เคยไปลองอะรสชาติอะอย่างเช่นสั่งอเมริกาโน่ใช่ไหมร้าน specialty เขาก็จะ มีความเบา
อืม
ต่อให้เหมือนแบบเลือกว่าเป็น medium roast นะก็ยังรู้สึกว่าเบากว่าแบบเมืองไทย
อืม อืม หนูไม่รู้ว่าเขา import คาเฟ่หรือว่าเขา grow เอง
อืม
แต่คือถ้า grow เองอะที่เวียดนามทั้งเทคนิคหรือว่าทั้งเหมือน land คืออะไร
พื้นดินเหรอดิน
soil the soil
อ่า อือหือแต่
แปลให้หน่อยค่ะพี่
เข้า เข้าใจก็คือดิน
<laughs> อืม
พวก ปุ๋ยหรือ
อืม
อะไรที่อยู่ในดินใช่ไหมมันช่วยส่งเสริมสภาพอากาศเพื่อให้ปลูกต้นอาราบิก้าได้ดีประมาณนี้
ใช่ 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 ใช่ใช่แล้วก็เทคนิคของเขาแบบเพราะว่าเขาแบบ เขาปลูกอัน ปลูกอะไรนะ
ปลูก
ปลูก อันโรบัสตาแบบหลายปีแล้วใช่ไหมแบบเขาก็เลยแบบชินกับการปลูกอันนั้นแล้วเปลี่ยนเป็นอันนัดใหม่เขาอาจยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น
อือหือ
ทั้งที่หนูเข้าใจนะคะ หนูไม่ใช่แบบ expert สำหรับ cafe import and export นะคะแค่แบบความเห็นของหนูเอง
อืมโอเคเราก็เล่าตามความเข้าใจเราประมาณนี้นะ
อืม โอเคก็อยากถามว่าที่ไทยมีแบบรถเข็นที่จะขายคาเฟ่แบบ ข้างๆซอยไหมคะพี่
มีจริงๆนะก็คือจะมีแบบรถเข็นขายกาแฟเย็น ชาไทยอย่างเงี้ยก็คือมีเหมือนกัน
จริงๆหนูถามเพื่ออะไรหนูอยู่นี้แล้ว
มีแบบ
<laughs> หนูก็รู้อยู่แล้วว่ามี <laughs> โอเค
สร้าง conversation
ใช่นี่คือสคริปต์นะคะทุกคน <laughs> โอเคก็มีเนาะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบโอเลี้ยง
ใช่ น้ำหวาน
อื
Health Blue Boy น้ำแดงน้ำเขียว
ม ชาไทย
น้ำบ๊วยชาไทย
ชาไทยกับชามะนาวคือแบบนี้เวลากินชามะนาวอ่ะต้องไปที่รถเข็น ไม่รู้หนูเป็นอันนั้นคือความเห็นของหนูแบบชามะนาวที่ใช่อร่อยกว่าแบบก็คือคนเวียดนามเวลาไปที่ไทยเขาก็
เพราะอร่อยกว่าเหรอ
อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับแบรนด์ tea shop ที่แบบดังๆที่ไทยเขาก็เลยแบบนอกจากชาตรามือนะเพราะว่ามันดังมากๆแล้ว
อืม
เขาก็แบบกินในรถเข็นอย่างส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะกินในรถเข็นเพราะว่าหนึ่งก็ราคาถูกสองก็อยู่ทุกที่
กินในรถเข็นเลยเหรอ
ถึงว่าซื้อ ทุกคนดูดิอันนี้คือบุยแล้ว แล้วที่เวียดนามก็มีนะเวียดนามมีรถเข็นจริงๆเยอะข้างหน้าของทุกออฟฟิศเลยจะมีอันรถเข็นแบบเล็กๆน้อยๆเหมือนที่ไทยเป็นอันที่ขายชาอะไรอย่างนั้นแต่ที่เวียดนามแบบเยอะมากแล้วก็ขายคาเฟ่ขายน้ำส้มขาย
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำอ้อยก็แล้วแต่แถวใช่น้อยกว่าอันคาเฟ่กับอันน้ำส้ม
น้อยเหรอ อืม
อันนั้นเยอะมากแล้วก็พนักงานของเราอ่ะเวลาไปทำงานก็กินอันนั้นเป็นประจำวันอะไรนะเป็น
ประจำ
ประจำ <laughs> เพราะว่าถ้าออเดอร์สั่งจากแอปใช่ปะมันทุกวันก็แพงด้วย
อืม แปลว่าแอปนั้นไม่มีคูปองส่วนลด
มีค่ะ
เหรอ มันก็จะมีแบบฟรีฟรีเดลิเวอรี่อะไรอย่างนี้
แต่ยังแพง ไม่ หนูว่าแล้วแต่คนดีกว่าแล้วแต่เงินเดือนของเขาด้วยเนาะ
อืม
เพราะถ้าเป็นพนักงานที่ มี average income ที่เวียดนามก็ประมาณ15,000 20,000 บาทเขาอาจจะกินไฮแลนด์ทุกวันไม่ได้พี่
อ๋อไม่ไหวอืม
เขาไม่ได้รวยเท่าพี่
ไม่ ทุกวันนี้
อืม
ตื่นมาต้องกินกาแฟเพื่อให้มีแรง
อืม
ขับรถมาทำงานหาเงินเพื่อมาซื้อกาแฟค่ะ
อ๋อโอเค โอเคต่อไปก็คือ แนวพี่ชอบกาแฟแนวไหนแล้วก็รสชาติยังไง
ตอนแรกๆเลยอ่ะพี่ชอบกินแบบ dirty แบบ <laughs> อะไรล่ะ หมายถึงกาแฟ dirty ค่ะ
โอเคค่ะ
มันก็จะมีความแบบเข้มข้น
อื
<laughs> หวานมันใช่ไหมหลังๆก็รู้สึกว่า
ม ปูน
คอ <laughs> ไปตรวจสุขภาพอะค่ะทุกคนแล้วก็คือคอเลสเตอรอลสูง สูงเกินแบบปริมาณที่ปลอดภัยเอาอย่างเงี้ยละกันปกติมัน200เท่าไหร่นะ200เนาะ
อืม อื ม อืม
พี่ไป245เพราะตอนนั้นก็คือแบบมีกินกาแฟทุกวันเนาะกิน dirty ทุกวันก็เลยแบบอ่ะลดลงเปลี่ยนมาเป็นลาเต้
อื ม
ตอนหลังก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรารู้สึกคุ้นชินกับรสชาตินี้แล้วอะก็เลยมาลองเปลี่ยนเป็นอเมริกาโน่ พอเปลี่ยนเป็นอเมริกาโน่ก็คือเหมือนแบบ
อืม
กริ๊ง
เปลี่ยน360 degrees เลย
ก็คือแบบชอบมากกับการที่แบบได้ลองอะไรใหม่ๆทุกวัน
อื ม
ก็เลยรู้สึกสนุกกับการกินเป็นเหมือนการทดลอง
อืม
ไปด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบเอ๊ะกลิ่นนี้มันคืออะไรนะพยายามจะแบบทายให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปดูแบบบางทีเราถ่ายรูปมาว่ามันเป็น taste note กลิ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่จริงๆบางทีมันไม่อร่อย <laughs> แต่ต้องถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปไว้ก่อนว่าแบบโอเคกลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรอะไรประมาณนี้อืม
อืม อัน dirty นะน่าจริงๆ dirty cafe นะคะ
อืม
ก็คือ หนูว่าที่เวียดนามมันยังไม่ได้แบบ popular มากๆแต่ เวลาเพิ่งมาประเทศไทยก็กิน dirty ครั้งแรกเลยในชีวิต ที่เวียดนามไม่เคยกิน
อืม
เหมือน5 ปีที่แล้วมันยังไม่ได้แบบ การที่กิน specialty cafe มันยังไม่ได้แบบดังมากที่เวียดนามยังไม่ได้ popular เหมือนในทุกวันนี้เนาะ หนูว่าชอบมัน dirty มากมากมากแต่คือมันอ้วน
อืม
มันอ้วนมากก็เลยแบบหยุด
แล้วทุกวันนี้มินกินอะไรเป็นหลัก
หนูก็กินเพราะว่ากำลังลดน้ำหนักเนาะก็คือกินอะไรอเมริกาโน่ที่ก่อน
แต่ก่อน
แต่ก่อนโอเคแต่ก่อนเนาะชอบอันลาเทแต่คือ เพิ่งรู้ว่าคาปูชิโน่มันจะทำให้แบบรสชาติของกาแฟเข้มขึ้นอย่างนั้นก็เลยแบบเปลี่ยนไปกินคาปูชิโน่แต่ทุกวันนี้หนู
อืม
ไม่กล้ากินแล้ว กินแค่อเมริกาโน่แต่ไม่ชอบอันรสชาติที่เป็นเปรี้ยวนะหนูชอบอันรสชาติหวานๆหรือว่าแบบ
อืม
ไม่เปรี้ยวไม่หวานแบบตรงกลางๆอย่างนั้นอืม
อืม พี่ได้หมด ถ้าแบบเป็นกลิ่นถ้าเป็นกลิ่นผลไม้เปรี้ยวๆได้กลิ่นรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้บลูเบอร์รี่หรืออะไรเงี้ยอ่ะก็ชอบก็ได้แต่ถ้าแบบเปรี้ยวโดยที่ไม่ได้กลิ่นอะไรอย่างอื่นก็คือรู้สึกอ่ะก็กินไปให้มันหมด
อืม อืม อืมอืมอืม อ่าหนูหมายถึงว่าเปรี้ยวแต่เปรี้ยวฝออันนัทนั้นมันเปรี้ยวจริงๆอันนั้นไม่ชอบแต่คือถ้าจะมี
อืม
กลิ่นอื่นด้วยมันจะโอเค
อืม อ่า
อืม
ค่ะก็เหมือนกันอืม
อืม โอเคแล้วก็ถ้าทุกคนแบบมีความเห็นอะไรต่างๆก็มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากที่พี่แจวมาคุยกันในวันนี้ค่ะ แล้วก็ topic นี้ มินว่ามันสนุกมากสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่นะคะ ขอบคุณมากที่ทุกคนมาดูวิดีโอจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกำลังใจให้มินด้วย บอกมินด้วยว่าอยาก มินเล่าเรื่องอะไร แล้วก็อยากมินชวนพี่แจวมาคุยกันอีกรอบก็มาบอกมินด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย